อยากเอาให้ตัวได้ อันนี้เป็นตัณหา อยากทำให้มันดี อันนี้เป็นฉันทะ ฉันทะเนี่ยเรียกเต็มก็กุศลฉันทะบ้างธรรมฉันทะบ้างกัตตุกรรมจาตาฉันทะ เอาละก็เป็นว่าฉันทะเรียกสั้นๆ ความอยากทำให้มันดี แล้วก็ความอยากเอาให้ตัวได้ ไอ้อยากให้ตัวได้เนี่ยเรียกว่าตัณหา จะมีตัวตนขึ้นมารับทันที แล้วก็อยู่กับความรู้สึก ไม่ต้องมีความรู้เห็นอะไรมัน ถูกหูถูกตา พวกเนี้ย ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รวมไปถึงใจ ถูกความรู้สึกนั้นถูกตาถูกหูเป็นต้นเป็นเรื่องความรู้สึก มันไม่ต้องมีความรู้ว่าอะไรดีไม่ดีจะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์มันถูกหูถูกตา เราก็เกิดความชอบอยากได้อยากเอาเป็นต้น อันนี้เป็นพวกตัณหา ฉันทะ ละด้วยการทำให้สำเร็จนี่ท่านว่าไปเลยหลักของท่านนะ ฉันทะนี่ละด้วยการทำให้สำเร็จ เราอยากจะทำความดี จะละยังไงก็ทำให้มันสำเร็จสิมันก็ละไปเอง เพราะนั้นท่านจึงสอนไว้บอกฉันทะละด้วยการทำให้สำเร็จ นี่แหละ อันนี้สำคัญมาก ในการศึกษาถ้าไม่มีฉันทะจบ